ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ นี่อยากแตกแบบจุกๆแบบนี้เกี่ยวพวกรีบไปสมัครกันเร็วๆตอนนี้ Fortune Ox กำลังแตกกันเร็วนะ หวังนี้ก็ไล่สองปากหอมคอนี่ทุนน้อยน้อยแม่แตกมาโอ้ยคือ
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับลี่เกี่ยวฮวก Channel วันนี้ก็มากันเว้ยกับเกม Fortune Ox ค่าย PG ฮะก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่สวัสดีกันเลยกับลี่เกี่ยวฮวกอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนยังไงดองนี้ มาปุ๊บ150ไปพังงาเลยอุ้ย มาปุ๊บเข้าปั๊บนี่รู้กันไว้รู้กันไว้นี่ โอ้ยแดบเลยแดบเลยพี่วัวตอนนี้อัตราการชนะของเกมค่าย Fortune Ox อยู่ประมาณ 92% กันเลยทีเดียวนะ อยากรู้อัตราการชนะอย่างนี้ใช่ไหมว่าเอามาจากไหนว่าลีเกียวพวกมึงมั่วหรือมโนเอาเองหรือเปล่าไม่มีมโนนะบอกกันเลยว่าไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วไปสมัครกันซะเดี๋ยวแอดมินจะพาพวกลือเรือเข้ากลุ่มกันเองนี่มีกลุ่ม add ไลน์นี่แอดมินแล้วก็มีกลุ่มโบนั่งมึงที่อัวเลี้ยงอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้ Fortune ออกมา 90% บวกบวกนี่ แตกไปอีกเลี้ยวสองบางบางนี่ไม่ธรรมดาเฮ้ยไม่ธรรมดานี่ไม่ธรรมดาเฮ้ยไม่ธรรมดาไปจากกลางไปต่อนี่เบ็ดทีละร้อยเลยนี่จังหวะเข้าต้องเอาไอ้หนักต้องเอาไอ้หนักนี่ไปอีกเลี้ยว2,000นี่ จากกลางไปยับยับเลยนี่เพิ่มเบรกแม่งไปเลย200ตอนเข้าต้องจัดให้หนักต้องจัดให้เต็มนะวิธีการเล่นง่ายๆนี่แอดมินแจ้งเตือนมาแล้วก็เขาไป bet กันแบบนี้กันเลย นี่ต่อวันนี้ก็มีหลายเกมที่กำลังแตกกันอยู่นะนี่ Fortune ออกมาแรงที่สุดอัตราชนะเยอะที่สุดเลยตอนนี้มาอีกแล้วทองดูทองเข้าจนหัวไม่กระโดดอะคิดเอาเองแล้วกัน มายับยับกันไปมาตอนนี้งบ 9,000 กว่าแล้วดูจากทุนน้อยๆจะ10,000เลี้ยวเพิ่มไปดิเฮ้ยจังหวะเข้าต้องเอาให้หนักไว้ต้องจักหนักจักเต็มมาอากงอาเตียมาไปอาเราวนเราซิมาเจ๊กอากงอาปงไอช่วยหัวรวยมาไปให้ถึงหมื่นกลางวันนี้เดี๋ยวหัวจะทนายจะหมายอุจะหมายอะไรเราถวายหัวหมูหัวหมาหัวกาหัวไก่จากกลางไปมาแล้วโฟบุญส่งผงนำแมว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 เด้งเกียวนำแมวเกียวนำแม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 วแม่เอ้ยขอทองอะไรแม่มากงอาเตียมวยกระแปะพุทธังซึ่งกึ่ง มาเอาทุกกันก็ มาเด็กแม่ นั่นแหละขอทองทองตั้งไว้ก่อนเพื่อชิงใจแม่หีบก็ไล่หีบก็ไล่หีบมาไหม เอ้ยมาสองแถวบนก็แตกไปลีกาเบอ นี่เบรกเยอะๆแตกไป7,000นี่ไม่ธรรมดาเอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา แล้วก็ฝากกันด้วยนะเอาฝากอะไรดีได้ตังค์อีกแล้วถอนดีว่า แหม่เอ้ยจอมหมายตกนี่9,090 บาทสำหรับใครชอบเล่น ROV ชอบเล่นกันไหม มาเล่นกันหลี่เกี่ยวฮวกเลยนะตรงตอน2 ทุ่มตรงกันเลย เล่น ROV ยังไงได้ตังค์ไหมมาเล่นกันมาเล่นกัน มาเข้าแค่รวมเข้าสนุกกับหลี่เกี่ยวฮวกก็รับไปเลย1โค้ดนะกดไลค์กดแชร์ก็ไลค์แล้ว1โค้ดนี่แจกโค้ดกันตลอดทั้งไลฟ์เลยเข้าไปเจอกันไลฟ์นะ2 ทุ่มตรงนะยกเว้นวันพุธ มาอ่างเบามาไหมมาอัมโมอัมโม นี่40,000นี่อยากแตกแบบจุกๆแบบนี้เกี่ยวพวกรีบไปสมัครกันเร็วๆตอนนี้ Fortune Ox กำลังแตกกันเร็วนะ หวังนี้ก็ไล่สองปากหอมคอนี่ทุนน้อยน้อยแม่แตกมาโอ้ยครึ่งแสนนะครับน้องๆเกมหน้าเป็นอะไรติดตามกันไว้ไอ้ลีลีสำหรับวันนี้หลี่เกี่ยวฮวกขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ